ครับ วันนี้ อยู่กับผมในรายการ ZGBF V Kung นะครับ เกมจะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี นะ ก็วันนี้ จะมาเล่น หนึ่ง วี หนึ่ง นะ ไปละ โอเคเข้าหนึ่งวีหนึ่งไป อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงอะ เอาไปหนึ่งวีหนึ่ง ไปเชิญกันตรงนั้นละ เลย เปิดอะไรวะ นี่ วันนี้ จะมาเล่นมาหลอดนะ ตัวหลักนั่นเอง มาดูว่าทีมมันมันจะใช้ตัวอะไร โอเค เอาเลือดแล้วกัน ไป โอ้โห สองนี้ตัว ถ้าจะสู้กันน่าจะสูสีละ ผมว่าผมแพ้นะ โล่ทองเจอกับโล่ทองโอ้ my god มอทอสเจอกับมาลอด ผมว่า ว่าอาจจะไม่มีชนะ อาจจะไม่ชนะ เฮ้ยเน็ตก็ช้าเว้ยเฮ้ย คู่นี้สูสีกันมากแล้ว มาลอดกับมอทอส ไม่น่าเลย โต มันไม่รู้ว่าจะชนะได้ไหม ว่าผมน่าไม่น่าจะชนะ โอเค อ่ามาลุ้นกันว่าวันนี้ชนะหรือไม่ชนะ อ้าว อะไรวะ ออกสมุดเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอถอดไฟชาร์จแป๊บนึงอ่ะโคตรแหลกเลย ขอแป๊บอย่าอย่าร้อยป้อมนะโอเค ถอดไฟชาร์จแล้ว ยิ่งแหลกอยู่เว้ยเฮ้ย อ๋อแหลก อ้าวทำไมมันแหลกจังวะ อย่าตายไม่ อะไรวะเล่นแรงกลัว แพ้หรือว่าผมแพ้นะ เจอคนเทพ อันไงครับมันสีป้อมละ เอาอันติ ผมแหละไม่ได้เปรียบ อายา วัดเดอะ ไม่ไม่ได้ตุยหรอก มันยังไม่วิ่งกลับหาอะไรนะ มีแต่ผมที่วิ่งกลับหา แหลกเฉยๆครับ ของกูหากเว้ย มันมันมัน เออ โจมันตายแล้ว จืบไป นี่เลยมันสนใจกูวะ ไม่สนใจคีบเลย อ่า อ้อยแหลก โอ้โหแหลกแล้วทุกคน เฮ้ยมันแหลกนะเว้ย กดไปนู่นเลย ต้องรีบปิดปิดเกมอะ มันตีมันเข้านะคุณ อือ yes ช่วยลุงด้วย เนี่ย อ่ะ ไม่รอด หรือว่ารอดวะ อันนี้ไม่รู้ เออรอดวะ มามันก็ตาย ต่อเลย เร็วอ้อมใหญ่เลยครับ ไม่จบเกมไม่ง่ายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอนตีก่อน จะไปไหน ตู เออเออ มาดิเด้อ เฮ้ยป้อมยิงผมไม่เข้าว่ะ ครับมานี้ มาแล้ว มันตีผมไม่เข้าอ่ะ ไม่นะ ว่าผมแพ้แพ้ไม่แพ้ไม่รู้มาดูกัน เย้ โอ้โหเลือดเหลือน้อย โอเคชนะนะครับ ลาก่อน